สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมื้อนี้ยายโอสิพามากินตำบักหุ่ง มีส้มผัก ยายโอก็เลยตำบักหุ่งมา แก้ง่วง มีตำบักหุ่ง อีปูนาพร้อม
ขัวกะปู
คั่วกะปูแล้วก็ส้มผัก ข้าวปุ้น ผัดเส้น
ใส่ไข่ใส่เนื้อ
แม่นใส่ไข่ใส่หมู
หมู อืม
แซบๆนำกันเด้อจ้า
มาค่ะ มาค่ะ
มาค่ะมากินนำกันเด้อ
เอาให้ซึนซึนหมอกกอกเลยได้นี่
แซ่บๆ เชิญหมอกเกาะเลย อืม แซ่บคักติ น้ำปลาใส่ก่อน
ตาตีเลย
กินนำกันค่ะ ยายอูปลาแซ่บ
เป็นเคียงๆเนาะขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย มันจังถนัด
มาจ้ะมา
มันจังแซ่บ นี่ละลุยแบบบ้านๆเนาะนี่ละ
ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า อืม แซ่บมาก
ตัวน้อยๆกับมันเนาะ
แม่น ปูย้ำเนี่ยมันมันเลย
ไปล่าง
อืม พี่น้องได้อย่างน้อ เป็นเที่ยง ตอนกับบ่ายไปแล้วล่ะ
คือบ่ายสามโมง
อืม
เข้ากันคักส้มตำกับส้มผักเนาะ
สมผัก แม่น มาค่ะมา มากินนำกัน
อ้าปากแห้งไม่ได้ปากแตก
<laughs>
มันแสบ
ยิ้มใหญ่บ่ได้ <laughs> เทิงหนาวเทิงลม สามอากาศมื้อเดียว ตอนนี้มาแดด
ยังแสบเลยพี่น้องมาเด้อ
กินยามมันก็แซ่บยามนั้น
ตามมาเลยค่ะตามมา
มาจ้ามา มากินนำกัน แซบๆยั่วๆเบิ่งแหน่ล่ะอีปูก็มันมัน อืม
ซื่นเลย
แซ่บ
ซื่นครับ
แม่นอืม
โอ้น้ำตาไหลเลยแม่ใหญ่อุเอ้ย
แซ่บค่ะ คลิปนี้ยายอูก็ฝากนี่เด้อ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดหัวใจรัวๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายอุในเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายอุในเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เปิดน้ำ